ເຮົາມາຮອດແລ້ວເນາະທຸกคนเนาะ ป้ายตลาดเพิ่นเนาะ โอ้ทุกคนบักม่วงบักม่วง มีทุกอย่างเลยนี่บักม่วงหยังวะ
หาว่าบ้านนอกเนาะฮ้านเก่าเพิ่นเนาะ
สบายดีท่านผู้ชม
เนาะ
โอ้สีดาเนาะ ม่วงสีดา ลูกค้าเพิ่นมาเนาะ
ข้อยบ่ได้ดื้อข้อยอยู่ซื่อบ่เป็นน่ะนะ
อิหยังอมอิหยังน่ะเคยอมนะพู้โอ้คิดแต่แนวเดียว สำบายดีท่านผู้ชม พบกับบ่าวบ้านนอกคือเก่า กราบสบายดีท่านผู้ชมเนาะ พบกับช่องบ่าวบ้านนอกมื้อนี้ มื้อนี้เรามีเวลาว่างทุกคนเราสิพาไป เบิ่งอ้ายกิหลุนสายตลกเนาะทุกคนเนาะ ว่าเป็นหยังช่วงนี้จั่งบ่ได้เฮ็ดคลิปหั้นนะ งานเพิ่นหลายบ่เราก็บ่จักเนาะ เพราะว่าก็บ่ได้แชตนำกันเฮิงหั้นแหละนะ เดี๋ยวมื้อนี้เรามีโอกาสเนาะสิไป หาอ้ายกิหลุนเนาะมื้อนี้เนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังกับหยังแหน่หั้นนะ ขายผลไม้หยังแหน่ ก็มีหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นเลยเนาะ นี่ก็ อยู่ร้านบ่าวบ้านนอกเองนี่แหละทุกคน เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เรากำลังไปเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเนาะ อยู่ก็บ่ไกลกันปานใดดอกทุกคน เพราะว่าอยู่คนละตลาดกันเนาะ ตอนนี้เรากำลังไปเนาะ เลี้ยวซ้ายเนาะ อยู่ข้างหน้าบ่ได้ทุกคนเห็นบ่แนมไป บ่าวบ้านนอกก็ จักรยานคู่ใจเนาะ รถเจ้เนาะ เดี๋ยวสิไปเลยเนาะ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายป้ายตลาดทุกคน มาฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ ป้ายตลาดเพิ่นเนาะ เรากำลังสิเข้าไปเนาะทุกคน ตลาดรวมเนาะ มีทุกอย่างเนาะทุกคน ตอนนี้เรากำลังย่างเข้ามาเนาะทุกคนเนาะ นี่ร้านเพิ่นซอพรไซเนาะ เรากำลังมาตอนนี้ โอ้ทุกคนบักม่วงบักม่วง มีทุกอย่างเลยนี่บักม่วงหยังวะ โอ๊กดองทุกคนโอ๊กดอง หลายเด้อเด้อหลายเด้อเด้อ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะ
เฮ็ดหยังอ่ะ
คนนั่ง เป็นจั่งใดช่วงนี้คือบ่เห็นเฮ็ดคลิป
ก็แบบก็แบบของมันเยอะครับ ทุกคนแบบไม่มีเวลาไปตัดคลิป คือแบบเลิกงานดึกก็แบบไปนอนอาบน้ำนอนคือแบบนั้นอ่ะ
อาบน้ำนอน
ใช่
ໃສສະສະຫາຍເຈົ້າໄປໃສເບິດລະ
ไอ้ลูกน้องก็แบบนู่นไงหนึ่งคน อีกคนคนนึงก็หยุดไงแบบไม่มาแบบ
ໂອ້ ຢຸດ
ของมันเยอะเขาบอกว่าเขาเหนื่อยเขาบอกอย่างนั้นนะ
ເມື່ອຍບໍ່ ເຈົ້າຂາຍຫຍັງແດ່ນີ້
ขายอกล่องแล้วก็แบบทุเรียนเงาะมังคุดเยอะอะทุกอย่างตามฤดูกาลอ่ะ
ໂອ້ບ່າວໄທເລີຍເນາະ
ใช่เป็นคนไทยถอดหน้าเราก็เป็นคนไทย
ໂອ
เราเป็นคนไทยจริงๆนะเฮ้ย
້ ໜວດໜວດໄດ້ເນາະ
ก็แบบเออ ก็มีคนถามเยอะว่าหนวดมันขึ้นมายังไงคือแบบ เราก็ไม่ได้อยากให้มันขึ้นหรอกแบบ ยิ่งตัดยิ่งขึ้นเลยเราเราเลยก็ปล่อยไปให้เป็นตามธรรมชาติเลยแบบนั้นน่ะ
ມັດທັງດຸ່ມໄດ້ຊະ
ทั้งหนุ่มไม่มีทั้งหนุ่มมันไม่ชอบมีเอาจริงๆเด้อ <laughs> ตอนนี้อ่ะโควิดเยอะมาก ก็ไม่อยากจะถอดแมสหรอก แบบว่าเออ
ຮັກສາ ສຸຂະພາບແດ່ເດີ້ ທຸກຄົນເດີ້
แบบว่า เพื่อให้ทุกคนดูไงแบบว่ามันหล่อขนาดไหนกันนะเดี๋ยวถอดแมสก่อนเดี๋ยวตลาดเข้ามาเขาจะจับเด้อจือแน่
ວ່າ ເອີ ສ່ຳ ນີ້ກ່ອນເນາະ ບັກສີດາເນາະ ເປັນບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະ ເຫັນບໍ່
แล้วผมยืนนะ
<laughs> ຂີ້ດື້ເດ້ທຸກຄົນ ໃຫ້ຂີ້ຕົນກ່ອນ ເລກມ່ວງກ່ອນ ໂອ້ງາມອີ່ຫຼີທຸກຄົນເລີຍບ້ານບ້ານອັນນີ້ໂອກດອງໂອກດອງ ມີເບີນ້ອຍເບີໃຫຍ່ເນາະ ມີແຕ່ຄົນຫຼໍ່ໆເດ້ນີ້ກໍລູກຄ້າເພິ່ ນມາເນາະ
ข้อยบ่ได้ดื้อข้อยอยู่ซื่อบ่เป็นน่ะนะ
ນີ້ກໍວ່າຊິພາແນມໜ້າຕິຄົນຫຼໍ່ເນາະ ມີແຕ່ຜູ້ບ່າວ
ข้อยอยู่ซื่อบ่เป็น
<laughs> ຂີ້ດື້ຂະໜາດ ໂອ້ງາມອີ່ຫຼີໂອກດອງພີ່ນ້ອງໂອກດອງ ນີ້ລູກຄ້າກຳລັງມາຊື້ຂອງເນາະ
ลดไม่ได้แล้วครับไล่แค่ยี่สิบห้าครับ
ຂອງກໍເຕັມຮ້ານທຸກຄົນຂາຍບໍ່ຄ່ອຍດີເນາະຊ່ວງໂຄວິດ ນີ້ກໍຮ້ານເກົ່າບ່າວບ້ານນອກເນາະຮ້ານອິດ ອິດນະຄອນປະຖົມເນາະທຸກຄົນ ຍ່າງໄປສົ່ງຂອງ ມ່ວງງາມອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະ ຄົນກໍບໍ່ຄ່ອຍມີປານໃດ ເພາະວ່າຊ່ວງແລງບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນຫັ້ນນະ ມີແຕ່ຊ່ວງເຊົ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ ນີ້ກໍເລີ່ມປິດຮ້ານແລ້ວເນາະ
สวัสดีครับทุกคนคือแบบเออทุกคนต้องเข้าใจนะเว้ยแบบเออพี่รุ่นแบบทำไมพี่รุ่นแบบหน้าตาแบบค่อยจะลำหน่อย คือชีวิตของคนทำงานเฮ้ยก็แบบหน้าลำบ้างแบบขึ้นห้องเราก็แบบอืมทาครีมทาอะไรก็แบบหน้าขาวทำงานแบบตากแดดตากฝนนะเฮ้ยคือแบบหน้าลำมาก ทุกคนก็อยากเออ เห็นตัวจริงพี่ดุลก็แบบอยากให้ทุกคนคิดพิจารณารู้สาเหตุด้วยนะเออวันนี้ก็จะมาหาว่าบ้านนอกเนาะหานเก่าเพิ่นเนาะ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ ຊົມ ໂອ້ໂຫສີດາເນາະ ນ້ອງສີດາ
เนาะ ไม่อยากจะขอให้เธอเดินกลับมา แค่อยากให้รู้ว่าฉัน
มาใกล้ๆหน่อยติ มาใกล้ๆไปนำไปนำ
ยังคิดถึ
สิบหกบาทพี่น้องสิบหกบาท
ง แม้วันหนึ่งที่ทำให้ฉันเสียน้ำตา
ร้านเก่าเนาะ
แต่จะขอให้เธอหวนคืนมา
พอก่อนพอก่อน
นี่
พอก่อนเถอะ
บักม่วงเนาะ
เอาเนาะทุกคนเนาะ มีแต่ผู้บ่าวพอ คำใหญ่ขนาดเด้อผู้บ่าวพู้กินอิหยังอมอิหยังน่ะเคยอมเนาะพู้ โอ้คิดแต่แนวเดียว ใส่เจ้ากินหยัง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะ
กิน เนาะ แบบ
มาใกล้ๆเบิ่ง
ชีวิตจนเลยมีอะไรก็ต้องกินนะ
ใส่บ่วงในที่กินก็ได้ สาสิดูด
ไม่ได้ดื้อ
ใส่ใส่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ อิหยังล่ะ
แบบคนทำงานอะไรกินก็กินได้เลยแบบแล้วแต่ทุกคนจะคิด เข้าในถังขยะก็เก็บมากินแล้ว
เป็นจั่งใดช่วงนี้งานหลายเติบบ่
ช่วงนี้งานย้ายช่วงนี้ฮะ
บ่มันทองนี่ตินะ <laughs> พากินแค้นคอนะเนาะ มีแต่หมากม่วงทุกคน หมากม่วงหมากม่วงนี่ก็คนดอเนาะ เพิ่นเห็นหน้าในที่คนดอ ชีวิตคนอยู่ในกรุงเทพแบบนี้แหละพี่น้อง อดๆอยากๆเนาะ เกินไป นี่ก็มีแต่ผู้บ่าวทุกคน บ่าวกิหลุนก็รับแต่บางอย่างนี่เนาะบางอย่างเพิ่นถ่ายให้บ่าวบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะนี่ก็บ่าวไส้คนดอเนาะ เป็นจั่งใด โอ้ดออยู่เนาะ โอ้อุ้ยอุ้ย <laughs> อดหัวบ่ได้ทุกคนตื่นนะเนาะ ทุกคนรอเด้อทุกคนนานนี่
รอรอนี่เพิ่นโสดเนาะทุกคนเนาะ
โสดโสดมีแต่คนโสด
ฝากติดตามในบาวไส้โสด ยังถ่ายแต่หำไม่หมด
<laughs> ทำน้อยๆนึงเนาะ
หำหน่อยเนาะ
ตอนนี้อ้ายกิหลุนกำลังกินข้าวเนาะทุกคนเนาะนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอนเนาะบ่ หักบ่ใหญ่จักเทื่อดอก
สบายดีเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิ จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ แบบคนจนนะกินใหญ่ก็ได้เฮา
เออ เพราะว่าเรามาบุก
อืม
อยู่ร้านเนาะ ชีวิตประจำวันเพิ่นพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอกญ้อนบ่ได้เฮ็ดคลิปก็ แบบนี้เฮ็ดงานเนาะของก็เต็มร้านอยู่ของหลาย
ของนาย
คันมักก็ แชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
แชร์กดไลค์กดใจให้พวกเราเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
กดติดตามนำเด้อพี่น้อง นี่ก็อิหยังตับ เพิ่นกำลังกินเนาะ จบไปเพียงส่ำนี้เนาะ เรามา บุกร้านเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังกินตับ ຄັນມັກກໍກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ກົดติดตามນຳເດີ້ ເພາະວ່າ
ถ้ามีผู้ติดตามหนึ่งพันเขาจะไปเต้นอยู่ไผ่แดงกับทุกคนเมืองเนาะคลิปนี้เขาบอกไว้โดด จากลุ้นเด็กคนจนนะแล้วจะไปเต้นให้เบิ่ง
ຂໍຂອບໃຈເນາະທຸກຄົນເນາະ
ขอขอบใจทุกคนเนาะ